อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจ ไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนัก แต่ร้องเพลงเพราะต้องทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวันดูแลก็ได้ เอาใจก็ได้อาจไม่หล่อเท่าไร แต่หัวใจฉันหล่อเลย อยากได้บ้านหลังใหญ่เหมือนน้องเบส
โอ้ยหนูนี่มากับดวงเลย มากับดวงล้วนๆพ่อ
ดวงมันมาจากความกตัญญู
โอ้สาธุค่ะ
ความเป็นคนมองโลกในแง่ดีของลูก
โอ้สาธุค่ะ
จริง ๆ
อ๋อแต่ว่าเราแบบสนิทกันเนาะ เรื่องเนี้ย เรื่องนางฟ้ากรรมกรอ่ะหนูสนิททั้งกับแม่นุ้ยแล้วสนิททั้งกับพ่อพี่พลพล
ครับ
แปลกปกติหนูเล่นละครเสร็จก็คือจบจบเออแยกย้ายใช่
แยกย้ายนะ มัน <coughs> เขาเรียกสินเสมอกัน
ก็เลยส่งผลรางวัล
<laughs> ใช่
ให้พ่อ เป็นตัวแทนของพวกเรา
ตัวแทนหมู่บ้าน
ว้าวยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
รางวัลของทุกคน
ของพ่อแหละพ่อเก่งอ่ะ Birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you เดี๋ยวฉันในโฆษณาตัวเองสักหน่อย
พ่อร้อง Happy Birthday ปกติเถอะ
ดูมี Happy birthday birthday happy birthday happy birthday to you
ว้า ว ขอบคุณค่ะ เค้กพี่รัศาทำนะคะ
เอามา
พี่รัศาทำเองใช่ไหมคะ พี่รัศามาออกกล้องหน่อย ถ้ามีคนอยากสั่งล่ะคะ จริงเหรองั้นตรงนี้นะคะทุกคน กินเลยละกัน
ช็อกโกแลตพรีเมียม
เค้กช็อกโกแลต
ก้อนแรกของปีนี้
พ่อจริง หนูยังไม่ได้กินเค้กเลยวันนั้นอะ กินแต่น้ำ
<laughs> วันนั้นมีเป่าเค้กไหม
เปล่าเลยไม่ได้กิน
ไม่รู้เค้กไปไหน
ไม่อร่อยหวานอร่อย
พี่วิทยาครับสแกนไหมครับพี่
พี่พ่อ พี่สาทำไมพี่สาภรรยาพี่พลพลนะคะหุยทำอร่อยมากเลยค่ะ
ที่สุด
โต๊ะไหนว่าขวดไหนดีวะ
อร่อย จริง อันนี้ไม่ได้แบบอวย ช็อกโกแลตดีมาก